ยะมหังสัมมาสัมพุทธัง ภะคะวันตังสรณังคะโต อิมินาสการเรนะ ตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระผู้มีพระภาค ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดทุกข์ได้จริง ด้วยสักการะนี้ ยะมหังสวาขาตังภควตาธัมมังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้ว ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดภัยได้จริง ด้วยสักการะนี้ ยะมหังสุปฏิปันนัง สังฆังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดโรคได้จริงด้วยสักการะนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสร็จแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่ว ขอมาโทษขอโทษต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เราได้พลาดพลั้งลงไปแล้วได้กายวาจาใจตั้งแต่เด็กเล็กไม่รู้จักเดียงสามาจนถึงบัดนี้ขอมาโทษขอโทษแล้วกายวาจาใจของเราจะได้เป็นของบริสุทธิ์สมควรเป็นภาชนะรับรองพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอดีตปัจจุบันอนาคตสืบต่อไปก่อนที่จะขอมาโทษขอโทษพระรัตนตรัยต้องนอบน้อมพระรัตนตรัยด้วยปณามคาถาคือนะโมสามหน หนที่หนึ่งนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอดีตนะโมหนที่สองนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในปัจจุบันนะโมหนที่สามนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอนาคตทั้งหมดด้วยการต่างคนต่างว่านะโมดังๆพร้อมกันสามหนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะ อัจโยโนพันเต อัจจักขมา ยถาภาเล ยถามุลเห ยถาอกุสเล เยมยังกรัมหา เอวังพันเตมะยัง อัจโยโน ปฏิคันหาทา อายติงสังวรยามิ ข้าพเจ้าขอวโรกาส ได้พลั้งพลาดด้วยกายวาจาใจ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพียงไรแต่ข้าพเจ้า เป็นคนพาลคนหลง อกุศลเข้าสิงจิต ได้กระทำความผิด ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น แก่ข้าพเจ้า จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขอสำรวมระวัง ซึ่งกายวาจาใจ สืบต่อไปนะเบื้องหน้า กายวาจาใจของเราเป็นของบริสุทธิ์ต่อแต่นี้ก็ได้อาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในอดีตปัจจุบันอนาคตก็สิงสถิตในกายวาจาจิตสืบต่อไปนะอุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา สมเด็จพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้ว มากความเล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ และสมเด็จพระพุทธเจ้า อันจักได้ตรัสรู้ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และสมเด็จพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด อุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา พระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในอดีตการล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณมิได้ และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และพระนพโลกุตรธรรมเจ้า เก้าประการในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด โอกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา พระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในอดีตการล่วงลับไปแล้ว จะนับจะประมาณไม่ได้ พระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และพระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด ขอเดชคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า ท่านผู้หญิงว่าครูบาอาจารย์นะคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณมารดาบิดา คุณทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา แต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่เล็กแต่น้อย ระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดี ขอบารมีทั้งหลายเหล่านั้น จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จมรรคและผล ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด นิพพานปัจจโยโหตุ